วัสดีครับเพื่อนนักบินที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาดู พาเพื่อนๆนักบินมาเยี่ยมชมไอ้เว็บเพจ น่าจะเรียกถูกนะครับ Second Hand Paragliding นะครับ ซึ่งเป็นเว็บเพจเมืองนอกนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด สิบร้อยพันโอ้เกือบแสนนะครับ มีสินค้าอะไรบ้างข้างในนะครับ พอเลื่อนไปนะครับ ก็จะมีสินค้าต่างๆ ตัวเนี้ย Skywalk 500 ยูโรนะครับ Skywalk 500 ยูโร 90 END โอ้ ตัวนี้ราคาดีนะครับ Skywalk 500 ยูโร โอ้ สภาพก็ยังสวยอยู่ คาร์ดดีนะครับ ส่วนมากก็จะประกาศขายกันในฝั่งทางยุโรปนะครับ ก็จะมี ภาษีนำเข้าการจัดส่งอะไรต่างๆนะครับ การโอนเงินต่างๆนะครับ Vario 200 ตัวนี้ 200 ยูโร 200 อะไรมันลงไว้ K อะไรนะไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็น GPS นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์การบินต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามดูในเว็บไซต์ ได้นะครับ โอ้ พูดถึงเว็บไซต์ สมัยก่อน นะครับคิดถึงเว็บไซต์ไทยพารานะครับ มีรุ่นพี่นักบินที่เป็น แอดมิน ก็ไม่ได้เรียกแอดมินนะสมัยก่อน เว็บไอ้ไทยพาราไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็ดูค่าเงินนะครับ อันนี้ ส่วนมากจะลงไว้เป็นยูโรหรือว่า US ดอลลาร์นะครับ <coughs> ตัวนี้ Harness 200 ยูโร ตัวนี้ก็สวยนะครับ Harness 200 ยูโร ตัวนี้เป็นร่มอะไรเนี่ย นะครับ ก็มีอุปกรณ์การบินหลากหลายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ดูได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสกายวอล์ก นะครับ แล้วก็มีร่มต่างๆนะครับ โอโซนก็มีนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นสภาพใหม่หน่อยก็จะ ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับ 900 ยูโร นะครับ ก็ เลื่อนดูนะครับ ก็ เพื่อนๆนักบินนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามดูมี เยอะมากเลยนะครับ หลายเพจหลายเว็บไซต์นะครับ ก็ลองเลือกลองชมกันดูนะครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางในการหา อุปกรณ์การบินมือสองนะครับ แบตจะหมด